ไปเลย มังกรฟ้า หงส์แดง เฮ้ย พี่ชนะ โอ้ แพ้อีกแล้ว ลูก แม่มีอะไรจะบอก ครับแม่ ครับ แม่ต้องขอโทษกับตอนนั้นที่แม่ทำแรงกับลูกไปนะลูก แม่เข้าใจแล้วว่าลูกชอบเล่นอะไรแบบนี้ แม่ขอโทษที่ชูดเบเบใส่กระบาลลูกนะ และขอโทษที่ทำให้ลูกช็อกด้วย ตอนนั้นเข้าห้อง ICU เลยแม่ขอโทษ ส่วนเองหัวแตกไปหลายวัน อ่ะ แม่ขอโทษนะ เอานี่ ไอ้น้องแม่ซื้ออโพคาลิปมาให้ ส่วนไอ้พี่แม่ซื้อนาแดกเกอร์มาให้แล้ว บาย เอาไปเล่น ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ โอ้โห สวยมากดานแดกเกอร์ของเอคุสึอยากได้นานแล้ว ผมก็ได้อโพคาลิปครับแม่ ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรลูก <laughs> งั้นผมแกะแล้วนะครับคุณแม่ โอ้โหดานแดกเกอร์อยากได้มานานแล้ว ชักเอกก็ได้ตีแรง โอ้โหไนชิวก็ตัวใหญ่ มา เอ๊ะ <laughs> ทำไมมัน โอ้ บีดของมันยาวมากเลยนะครับ แม่น่าจะสูงน่าดู ว้า เดี๋ยว ไม่ โอ้โห สวยมากเลยแม่ คุณแม่ไปซื้อมาจากไหนครับสำเพ็งนะลูก กล่องละ199ของแท้ที่ไหนมัน199นี่มัน เอากล่องแท้มาใส่เก๊ครับแม่ ไอ้น้องเปิดดิ จัดไปพี่ชายของผมนี่ น่าจะได้แท้เนี่ยกล่องหนักซะด้วย โอ้โหมีกล่องกระดาษพร้อม ฮะ ตัวอะไรครับ นี่ เดี๋ยว แม่ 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 <laughs> แม่ครับ แม่ไปได้มันมาจากไหนครับ <laughs> อ๋อ ไอ้กล่องของพี่นี่แม่ได้จากสำเพ็งแต่ไอ้กล่องเนี้ยแม่ได้มาจากเขาเรียกว่า ของถมนะลูก ขอบคุณมากนะครับแม่ <laughs> <laughs> ต่อไปนี้มีเนื้อหารุนแรง ถ้าใครที่อายุต่ำกว่า 13 ถึง 18 ปี ควรได้คำแนะนำและใช้วิญญาณในการรับชม หรือขี่จักรยานและใช้วิญญาณในการรับชมก็ได้ ปะ ไปต่อ อย่าลอกเลียนแบบกันนะจ๊ะ เฮ้ย ลูก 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 ลูกใจเย็น ลูก ลูกใจเย็น ลูกใจเย็น โอ้ แม่ลืมใส่วิก ลูก เฮ้ย กลับมาเอาวิกก่อน วิ่งต่อ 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 ลูกอย่าทำอะไรแม่เลย แม่ผิดไปแล้ว อย่าอยู่เลยครับคุณแม่